สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมแป๊ะอ้วน มาครับ มานำเสนอเมนู ง่ายๆอีกนะครับ ซึ่งเป็นไปตามสเต็ปของช่องเรานะครับ อาหารง่ายๆโบราณโบราณ วันนี้จะเป็น ผักคะน้าผัดกับปลาเค็มเรานี่แหละครับ ธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็กินกับแกงส้มอร่อยมาก อันนี้เราจะแยกนะครับ โคน นะครับ แล้วก็ใบ นะครับ ผมจะแยกออก เราจะผัดโคนก่อนนะครับ อย่าลืมว่าบ้านผมทำอาหารก็คือเพื่อผู้สูงอายุนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องผัด ส่วนก้านส่วนโคนเนี่ยให้เขานุ่มก่อนนะครับ จึงจะเอาส่วนใบลงไปนะครับ แล้วก็จะผัดกับปลาเค็มซึ่งเป็นปลาอินทรีนะครับ เอามาทอด นี่เลยเนี่ยนะครับ เอามาทอดแล้วก็เอามาบี้เป็น ให้เขาออกแหลกๆนิดๆแบบนี้เลยนะครับ ชิ้นเดียวแหละนะครับไอชิ้นที่เขาหั่นเอาไว้เนี่ยชิ้นหนึ่งก็50 บาท 80 บาท แล้วแต่ว่าเขาจะหนาจะบางแหละ นะครับ ทอดพอเหลืองพอสุกแล้วก็มาบี้ๆอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเอาไปผัดนะครับเอา แยกออกนะครับ ก็ต้องหยิบเข้าหยิบออกนะครับ <laughs> เพราะว่าระบบตัดต่อของเรายังใช้ไม่ได้ก็ใช้วิธีนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นพริกกับกระเทียม นะครับ วันนี้เราผัดกับน้ำมันหอยก็พอแล้ว เพราะว่า ปลาเค็มนั้นเขาก็เค็มแล้วนะครับเอาไปตั้งกระทะกันเลยครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่ พริกกับกระเทียมลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ปลาเค็มลงไป นะครับลงไปผัด ปลาเค็มก็จะได้หอมกระเทียมเจียวไปด้วยนะครับ แล้วก็ตามด้วยผักคะน้าก้านมัน อันนี้เราใส่น้ำลงไปหน่อยๆนะครับ เพื่อจะได้ไม่แห้ง นะครับ เพื่อเรียกว่า ก้านผักคะน้าเขาจะได้นุ่มๆนะครับ เราก็หล่อน้ำลงไปหน่อยๆ เนี่ยนะครับ ผมจะผัดให้นุ่มก็คือ เราก็ต้องมีการ ครอบด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอครอบไว้สักระยะหนึ่งก่อน จากนั้นเราก็เปิดฝา แล้วเราก็มาคลุกเคล้าให้เขา กลับด้านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อบเขาให้นุ่มนะครับทำให้เขานุ่ม แล้วก็มาปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ อ้าวนะครับ กะว่าเขาก็พอจะนุ่มๆบ้างแล้วก็ เอาส่วนใบใส่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันต่อ จากนั้นเราก็ใส่น้ำมันหอยนะครับ ผมผัดอันนี้เยอะนะครับ ปลาอินทรี1ชิ้นแล้วก็ ผักคะน้า3กรัมนะครับ ใส่น้ำตาลทราย แล้วก็คลุกให้เข้ากัน ส่วนของใบเขาก็จะสุกง่ายนะครับ แค่ว่าพอสุก แล้วก็พร้อมรับประทานได้นะครับ ปิดไฟ ตักใส่จานได้แล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น่ารับประทานนะครับ จะกินกับข้าวสวยและข้าวต้มก็ได้อีกเช่นกันนะครับ ถ้าหากว่า เราจะกินกันแบบคนฟันดีๆ อร่อยกรอบๆเราก็ไม่ต้องอบอะไรนะครับ ใช้ไฟแรงๆนะครับ เวลาผัด นะครับเขาจะหอมน่ารับประทานมากเลยทีเดียว อันนี้เราผัดสำหรับเพื่อผู้สูงอายุ นะครับ เราก็เอาก้านเขาให้นุ่มหน่อยนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ